Hi. Hello everyone. Happy Songkran Day. <laughs> สวัสดีครับคุณมน สวัสดีฮะ <laughs> พี่สวงสวัสดีครับ พูดแล้วนี่ไง มาคุยด้วยกันหน่อยเร็ว สงกรานต์ไปไหนครู สงกรานต์ไปไหน I shine? Yeah, I'm shining. ใครรำอยู่ด้านหลัง ไม่เอาดิ อย่าแกล้งนะ ไม่ได้ทา ไม่ได้ทานะลิปอะฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ spoil EP 9หน่อย EP 9 โทนธรณี EP 9ทุกคนจะได้เห็นในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นนะ <laughs> ฝากดูด้วยนะครับ spoil แค่นี้แหละ ทุกคนจะได้เห็นในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้เห็น ขอดูแมวในห้องเธอหน่อย ว่า ไม่มีแมว แต่ว่ามี Netflix มาดูได้นะ <laughs> เสียงรถดังมาก อุ้ย ใช่ พอดี บ้านบูมอยู่ติดถนนนะครับ แล้วมันมีเสียงรถวิ่งทั้งคืนเลย <laughs> ใช้โฟมล้างหน้าของอะไรคะ ใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ วิปปิ้งโฟมอะครับ ที่เป็นสีเขียวๆ ใช่ครับ ใช้นั่นแหละ มันจะมีหลายสีนะ แต่ว่าบูมถูกกับสีเขียวที่สุด มันราคาไม่แพงแล้วก็ใช้ง่ายด้วยครับ ใกล้จบแล้วไม่อยากให้จบเลย ไม่อยากให้จบเหมือนกันครับ โตนธรณี EP หลังๆเนี่ยจะเนื้อหาค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดุเดือดนิดนึง ถ้าใครที่แบบว่าเครียดๆมาดูอาจจะปวดหัวได้ ก็เป็นกำลังใจให้ลูกด้วยนะครับเสาร์นี้จะไม่ขม หวังว่าจะไม่ขมครับ หวังว่านะฮะ พี่บูมตอนธรณีปิดกล้องหรือยังคะ ปิดกล้องแล้วครับ ตอนนี้ถ่ายปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่งปิดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ ใช่ครับ ก็ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ที่ฟันนั่นของจริงหรือฟิลเตอร์คะ ของจริงฮะ มีคนอยากรู้เวที่ผมทานใช่ไหมฮะ ผมไม่ทานเวนะครับ แต่ผมเน้นทานเยอะ ใช่ ผมไม่เน้นทานพวกอาหารเสริม แต่ผมเน้นแบบกินเยอะเอา ลูกค้าต้องจ้างแล้วละจ้า EP 9 มาไลฟ์ดูด้วยกันได้ไหม ได้นะครับ เดี๋ยวไว้ ก่อนซีรีส์จะมาบูมจะมาไลฟ์นะครับ ก็ยังไงก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ Hi Indonesia fans. Can you sing the BT for you? Sure. <laughs> Chile. Wow. Mexico. เสาร์นี้ปอดจะพังอีกไหม เสาร์ที่แล้วค่อนข้างที่จะขมเลยนะฮะ ดูแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยสิ สงสารลูกไหม ลูกน่าสงสารเนาะ ขาเป็นยังไงบ้าง ก็ดีขึ้นครับ แต่ว่าพรุ่งนี้บูมต้องไปกายภาพอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ยังไม่หายฮะ ยังเจ็บอยู่เลย ใช่ครับ ก็ที่หลังกับที่ขา เดี๋ยวต้องไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ช็อตกระแสไฟฟ้า เพื่อให้แบบกล้ามเนื้อมันคลายอะครับตอนดู EP ล่าสุดจบนั่งเรียบเรียงไปหลายนาทีเลย <laughs> ก็สู้ๆนะครับ <laughs> จะเข้าใจยากนิดนึง แต่ว่าก็คิดว่าถ้าลองสังเกตดีๆก็น่าจะเข้าใจนะครับ มันเขาตัดค่อนข้างที่จะสลับอะฮะ ก็เลยอาจจะเข้าใจยากนิดนึง ขอโทษด้วยนะครับ ลีสีดำเหรอคะ ใช่ครับ ลีบูมสีดำครับ สีดำ คุณลู่สู้ชีวิตทุก EP ใช่ครับ <laughs> ถึงจะขมแต่หนูไม่คายนะคะ ว้าว น่ารักจังเลย Hi from German. วันสงกรานต์นี้ ไปเล่นน้ำที่ไหนกันบ้างครับ บูมไม่ได้เล่นนานมากแล้ว สงกรานต์ทุกปีก็จะ กลับบ้านมาอยู่กับมาม่านะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวมาม่าจะ ชวนไปทัวร์วัดฮะไป ไหว้พระนะฮะ ถ้าใครที่เจอก็ ทักทายกันได้นะครับผม จะมีซีซั่น2ไหมคะ ไม่แน่ใจครับ แต่ว่าก็ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Please sing a song. ร้องแบบไม่มีออโต้จูนนี่มันเสี่ยงอยู่นะ แต่ว่าถ้าใครที่เข้ามานะครับ ฝากไปฟังเพลงของบูมด้วยนะฮะ ชื่อ BT for you นะครับผม มัน ขึ้นต้นด้วย เสียงรถดังมากอ่ะ โห เสียงรถดังมาก เสียงรถดังมาก สงกรานต์ไปเที่ยวไหนหรือเปล่าคะ ไม่ได้ไปครับ ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่ที่บ้านฮะ มาอยู่กับมาม่า ไม่เล่นน้ำเหรอคะ ไม่เล่นน้ำครับ ส่วนใหญ่จะเน้นปะแป้งอย่างเดียว แบบปะแป้ง <laughs> Yes, I can speak English. You can communicate with me นะ ลองคุณลูก <laughs> EP 8ขมปีเลย ขมจริงฮะ คำทักทายจากปานามา ปานามา ปานามา ปานามาคือประเทศอะไรอะทุกคน พี่บูมใส่ลีแบบนี้ใช้ยาสระผมของยี่ห้ออะไร เอ๊ะมันเกี่ยวกันไหมนะ มันเกี่ยวกันไหมนะ Hi Brazil fans ใส่นี่แล้วน่ารักมากๆขอบคุณนะครับ เออใช่ ช่วงนี้ประเทศไทยร้อนมากเลยนะครับทุกคน ร้อนมากๆ ร้อนจริงๆ จริงจังเลย บูมแบบอยู่บ้านแล้วแบบร้อนมาก ต้องอาบน้ำวันละแบบ2รอบ3รอบ จริง แบบว่า อาบน้ำจนเปลืองน้ำเลย แม่ว่าเลย <laughs> มีดู EP สุดท้ายในโรงไหมครับ ไม่แน่ใจครับ ไม่แน่ใจว่ามีไหมนะฮะ แต่ก็เดี๋ยวเห็นเขาถามอยู่นะครับว่า อาจจะมีแต่บุมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามเนาะ อยากให้ถึงวันเสาร์แล้ว อีก2วันนะครับ สู้ๆ ฟังทุกวัน BT for you ขอบคุณมากนะครับ ช่วยปั่นวิวให้บูมด้วย บูมก็ฟังทุกวันเลย กะว่าแบบ อย่างน้อยๆ ไม่มีคนฟังเราฟังเองก็ได้ แต่ BT for you อะครับ เพลง BT for you เนี่ย บูมเขียนจาก คือบูมเขียนขึ้นมาเอง เนื้อเพลงเนี่ยมันเป็นความรู้สึกของแบบ ของความรักของเฉิงต้าลู่เลยนะ มันเปรียบเสมือนแบบ ความรักของลู่อะทั้งหมดเลย ที่มีให้กับแบบ ทั้งครอบครัวเอ่ยทั้งแบบ เคนเอเคเอ้ยทั้งเคนเอยอะไรเงี้ย บูมเขียนเพลงนี้ขึ้นมาแบบ คือบูมคุยกับเพื่อนแบบว่า เพื่อนที่ทำเพลงว่า เฮ้ย ประมาณนี้ได้ไหม แล้วก็อยากได้ฟีลแบบ เป็นความรู้สึกแบบ อึดอัดที่บอกใครไม่ได้ เพลงนี้มันคือแบบมีความรู้สึกแบบอย่างนั้นอยู่เลยอ่ะ มันจะมีประโยคนึงที่บอกว่าแบบ ต่อให้หัวใจต้องเจ็บเพียงไหน คนคนนี้ยืนยันจะรักเธอตลอดไปอ่ะเนี่ยตลอดไปเลยอ่ะแบบ มันหมายถึงแบบ ต่อให้เราต้องแบบ ไปทุกข์ทรมานหรือว่าแบบเหมือน ถ้ามีอุปสรรคอะไรมา ที่จะมาทำร้ายคนรักของเราเนี่ยเราพร้อมที่จะ เอาชีวิตเข้าไปแลกตรงนั้นเลยเพื่อที่จะแบบ นะปกป้องคนรักของเราเป็นการแสดงความรักอย่างหนึ่ง พี่อยู่ตรงไหนของประเทศไทยนี่ทำไมเสียงเครื่องรถยนต์มันดังจัง อ๋อพอดีอยู่ที่บ้านครับแล้ว บ้านติดถนนใหญ่ แล้วแบบ เสียงรถมอเตอร์ไซค์วิ่งดังมาก ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราแบบไปแล้วดีกว่าก็ เกรงใจทุกคนแบบ เสียงรถเครื่องดังมาก <laughs> ก็ ยังไงฝากติดตามด้วยนะฮะ เฉิงต้าลู่นะครับผมใกล้จบแล้วก็ วันเสาร์นี้จะเป็น EP 9 นะครับ EP 9 จะเป็น EP ที่ ผมบูมเชื่อว่าคนที่ได้ดูจะคาดไม่ถึงเลยว่าจะได้เห็นซีนอะไรแบบนี้ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ Chain of Heart EP 9 นะครับ วันนี้ บูมขอตัวดีกว่าเพราะว่า เสียงรถเครื่องดังมาก เสียงรถเครื่องดังมาก <laughs> ก็ยังไง นอนหลับฝันดีนะครับ ถ้าใครที่ไปเล่นน้ำก็ take care ด้วยนะครับแล้วก็ เล่นน้ำอย่างมีความสุขนะฮะ ถ้าใครที่ ยังไงก็มีความสุขกันมากๆนะครับ Happy วันสงกรานต์ Day นะฮะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายจ้า